ตั้งแต่กี้ ยายหมานว่า ผู้ขาสิมาเกิดอีกเด้ว่าซั่น เพิ่นม่วนฟ้อนเด้ซั่นเวลาเพิ่นแห่อ้อมบ้านเมือง <laughs> บางทีเพิ่นม่วนเนาะ ถึงด่าดูเขาดูเขา <laughs> เริ่มเข้าใจเด้ซั่น หรือว่าเว้าบ่อยากให้ถึกด่าก็บ่ฮู้จักเมื่อกี้นี่ก็เลยบ่นะฮะเออ ทุกคนแล้วบัดนี้บัดนี้สิเทศแล้วบัดนี้ <laughs> แต่ว่าเทศจักสิวางได้บ่ขึ้นนะโมจักเทื่อ <laughs> ทุกคนจะพ่ายแพ้แก่ความปรารถนาเด้อความปรารถนา แต่ละคนแต่ละคนนี่ ปรารถนาอยากให้เจ้าของมีความสุขนั่นแหละคำว่าปรารถนาก็ดี อย่าให้มันพ่ายแพ้ให้รู้ทัน อย่างแพ้ก็คืออย่าแพ้เกินเจ็ดชาติจักบ่ล่ะ อย่าพ่ายแพ้เกินเจ็ดชาติคือโสดาบันในสัตตุกตะปรมะโสดาเออถ้าแพ้ให้ให้มันแพ้หน่อยๆอย่าแพ้หลายแพ้จักบ่เกินเจ็ดชาติ เฮ็ดตามความรู้สึกที่ตัวเองปรารถนามีความพอใจมีความคิดเห็นเจ้าของเป็นใหญ่มีความเอาการกระทำเจ้าของมาเป็น อัตลักษณ์ของเจ้าของเองจังซี่ พยายามลดอัตตาตัวตนพยายามลด ลดลงมาลดลงมาเพื่อสิ สละออกนั่นเอง สละความเห็นแก่ตัวนั่นแหละบ่แม่นอีหยังล่ะ ยิ่งสละได้มากเท่าใด ความใกล้พระนิพพานก็ยิ่งมีเท่านั้นแหละ คือว่าอย่ามันเกินจักเจ็ดศาสตร์ถ้าจะพ่ายแพ้ต่อวัฏสงสารก็ขอพ่ายแพ้บ่เกินเจ็ดศาสตร์ เงียนบ่ล่ะจานบ บ่ให้เกินเจ็ดศาสตร์เฮ็ดได้บ่ โอ้ทำทานออกมือซื่อๆดอกกันกัน <laughs> นั่นแหละพยายามรู้เท่าทันความรู้สึกของเจ้าของเองเวลาพอใจหรือบ่พอใจสองอย่างมีค่าเสมอกัน ค่าคือพาไปเกิดเสมอกัน อารมณ์ความรู้สึกต่างๆตัวมันเห็นง่ายคือตัวบ่พอใจตัวสูนตัวโมโห เวลาคนว่านั่นนี่หรือ บ่ได้ดัง ตั้งใจเอาไว้ตามปรารถนาที่ทำกิจการงานต่างๆจังซี่ ให้สงบ สติสงบอารมณ์ภาวนาพุทโธคมไว้ เดี๋ยวต่างๆนานามันสิคอยผุดขึ้นมาให้เฮาแก้ไขปัญหาเหตุการณ์ได้ดอก <coughs> ถ้าเฮาพ่ายแพ้ต่ออารมณ์ตัวนั้นแล้วความปรารถนาตัวนั้นแล้วบางที่อาจมีการทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปาก ด่ากันด่ากันด่าเพื่อเอาชนะดอกว่ามันด่าเพื่อหยังด่าเพื่ออยากให้คนอื่นมาเฮ็ดตามใจเจ้าของที่เจ้าของพอใจอยากให้มันเป็น เออนั่นแหละเป็นจังซั่นมันด่ากันแบบนั้น <coughs> ทีนี้ถ้าเฮาฮู้ฮู้ทันแล้วว่าทุก เอ่อมันสิเกิด ความคับแค้นใจเกิดเป็นอาฆาตเกิดเป็น อิหยังที่มาฝังไว้ในใจ เออตามธรรมดาแล้วคนเวลาสูนมันเก็บมาหลายๆเด้เวลาโมโหเรื่องนั้นเรื่องนี้ ผิดกันแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ก็นำเก็บเข้ามา มานอนคิดอยู่ในห้องในเรือนนั่นแหละ บ่ปล่อยจักเทื่ออันจังซี่นี่แหละเอิ้นว่าพ่ายแพ้แต่ต่อความปรารถนาของเจ้าของเอง บัดนี้ผิดกันเป็นปีหนึ่งแล้วไปคิดพ้ออีกก็สูนขึ้นอีกเด้โมโหขึ้นอีกเด้นี่เอิ้นพาพ่ายแพ้คือเก่า ฉะนั้นให้เห็นโทษของมัน อารมณ์อันใดที่มีความคับแค้นใจบ่พอใจโกรธเกลียดเคียดแค้นหวังทำลายและทำลายบุคคลผู้อื่นน่ะในขณะนั้นเฮากำลังทำลายตัวของเองโดยคาดบ่ถึงเด้ ถ้ามันตายในขณะจิตนั้น อารมณ์นั้นความที่มันติดยึดติดเหนียวแน่นในอารมณ์นั้นมันไปนรกเลยเด้ เออเฮาคิดว่าสิทำลายเขาแบบใดก็เจ้าของก็ถูกทำลายแบบนั้นแหละ คนเฮาเวลาคิดมันมีภาพนึกอยู่แล้วเออภาพนึกคิดจินตนาการ อยากตบปากเขาอยากปาดคอเขาอยาก เฮ็ดให้มันฉิบหายหลายๆอย่างนั่นแหละในขณะนั้นก็กำไรทำลายเจ้าของ ให้รู้ไว้ว่าเขาก็อยู่แต่เขาแล้ว เฮาผิดกันแต่เมื่อวานหรือเดือนหนึ่งมันก็สร้าง เขาเว้าแล้วผิดแล้ว เขาไปนอนเบิ่งโทรทัศน์เซยเจ้าของมาสูนอยู่ผู้เดียวอันนี้แหละตัวนี้สิเป็นโตปกปิดและปิดบังปัญญาบ่ให้คิดออกเด้อ มันสิคิดแก้ไขปัญหาหยังบ่ออก อารมณ์ความโมโหอารมณ์ความบ่พอใจทั้งหลายนี่ เฮ็ดให้พลาด ประมาท เฮ็ดให้พลาด ว่าเว้าอิหยังขึ้นก็สิเว้าเอาแต่อารมณ์ที่เจ้าของเป็น ให้ความคิดเห็นนัยยะก็สร้างย่อมเป็นความคิดเห็นนัยยะที่เข้าข้างเจ้าของคือเก่า ไปชักจูงหมู่พวกเพื่อนฝูงมาเข้าข้างเจ้าของคือเก่านั่น จังว่าปัญญามันบ่เกิดถ้าลักษณะนั้นมันเอาอารมณ์เป็นใหญ่ ฉะนั้นเราต้องหาเหตุหาผลอันใดที่มันบ่แม่นเรื่องคอขาดบาดตายก็สร้างแม่มันน่าเนาะ แม่นบ่ นี่มา เออบ่ต้องไปชนะกันดอกชนะแล้วหังพาเกิดชนะแล้วหังเป็นเรื่องที่ดีบ่ดีก็ขึ้นโลงขึ้นศาลผูกมัดกันแน่นเข้าแน่นเข้าไปเรื่อยๆเด้ จังว่าอันใดก็สร้างมันนั่นน่ะซ้ำอารมณ์ความเว้ากัน หรือว่าเสียทรัพย์เล็กน้อยจังซี่ให้คิดถึงผลใหญ่มันสิเป็นไป สมมุติว่าเฮาอยากเอาชนะกันเงินยี่สิบบาทก็ฆ่ากันได้เด้บ่หลายเด้ เงินทอนบาทสองบาทก็ฆ่ากันได้ ซุมื้อนี้เป็นมาแต่เก่าแล้วว่าว่าถ้าซุมื้อนี้ แค่ความบ่พอใจเท่านั้นเองเด้จกปืนยิงกันเลยนั่นแหละ จังได๋ก็สร้างมันทิ่มๆไป ให้สละ ทรัพย์เพื่อรักษาชีวิตนะ แล้วก็อารมณ์ต่างๆให้สละ อารมณ์ที่มันบ่ดีคับแค้นใจนั้นออกเสียเพื่อสิรักษาธรรม คือความจริงว่า ให้เฮานั่น คิดถึงความสงบเย็นนั่นเองคือรักษาธรรมตัวนี้ เห็นโทษของอารมณ์ต่างๆที่มันโมโหร้าย เห็นคุณของความสงบระงับ ในการระงับอารมณ์โมโหนี่เองเห็นคุณของมันว่าเออบ่ะ เออผู้ใดด่ามาได้ก็พุทโธไว้ข่มไว้ เอาพุทโธถึงมันสิคลุกรุ่นอยู่ในหัวใจในความรู้สึกนี่ก็สร้างก็พุทโธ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 ไปแล้วมันก็เศร้าดอกย่างหนีพร้อม เออมันดังแล้ว มันบ่พอสิข้อขาดว่าตายดอกส่วนมากนั่นนะแต่ว่าคนมันเฮ็ดให้มันเป็นเรื่องข้อขาดว่าตายเรื่องน้อยๆนี่ นั่นว่าเจ้า เรื่องน้อยๆนึงเด้คนผิดกันจนฆ่ากันเนาะ บ่พอสิข้อขาดว่าตายย้อนเด้ <laughs> แค่เงินยี่สิบบาทนี่ก็ฆ่ากันเด้ แล้วจักว่าพวกเฮาได้ยินฟังธรรมแล้วก็เอา ความจริงนี่แหละความจริงที่เฮ็ดให้คนตกทุกข์ได้ยากเฮ็ดให้คนฆ่ากันก็คือความจริงเรื่องอารมณ์นี่เอง อ่าความจริงของอารมณ์เฮาบ่สมควรที่สิเฮ็ดให้มันถูกต้องถูกใจถูกอารมณ์ของเจ้าของดอกให้มันฮู้ แม่นสิมัน บ่ถูกใจก็สร้างแค่เสียเงินร้อย สองร้อยหรือพัน สองพันเสียไปเพื่อรักษาชีวิต เพื่อรักษาชีวิตรักษาชีวิตไว้เพื่อธรรมนั่นแหละ ถ้าได้มันดีสนับสนุนกันไปในการทำบุญก่อสร้างการกุศลอย่างต่างๆ คือยายอันยายหยังก็ลืมอีกแล้ว ยายมานโอ้มันเริ่มเลยฮ้องดังๆซื่อดอก <laughs> เลยฮ้องดังๆมัน มันลืมเจ้า แต่ว่าเจ้ามาดูดูเด้ จักมาหยังดูเถอะบุ <laughs> แต่ว่าให้ให้บักนั้นไปหาเงินเข้าใจบ่ล่ะมันเอาแสนข่อยเอาพันเด้ <laughs> ก็บ่หลายดอกเอาประมาณนั้นแหละ แต่มามาดูดูเด้อถ้าได้แสนน่ะมาพัน <laughs> โอ้ยเอาล่ะบ่มีแนวเว้าแล้วพอ กินกินข้าวแซ่บแล้วพอได้ด่ายายหมานแล้ว